Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana. Potato. Banana. Tokarino potato li kani maro manika no tika ba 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 banana.
Terlalu cepat kau pergi meninggalkanku, saat diriku terlalu mencintaimu. Terlalu banyak cerita yang kau tinggalkan, saat ku dekat, saat bahagia denganmu.
การเวลาทำให้เราต้องจากกัน ความผูกพันไม่เคยจางหาย ยังคงนึกถึงวันที่มีความหมาย อยู่เสมอ ควรคิดถึงใครคนนั้นที่จากไป ป่านนี้เธอจะเป็นเช่นไร ได้แต่ฝากไว้ผ่านสายลมความห่วงใย ช่วยส่งถึงเธอ ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลง ยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝัน ฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมา ตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวัน แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง คราวนึกถึงเธอ กอดแน่นแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องปล่อย ฝันดีแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องตื่นกอดเก็บเรื่องราวที่ไม่อาจจะย้อนคืน ฉันคงต้องเข้าใจ แต่ยังคงคิดถึงเสมอยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาทีที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งคราวนึกถึงเธอ ยังคงจำเรื่องราว เธอและฉัน ไม่เคยลืม ยังมีคำภาวนา จากใจฉัน ให้เธออยู่เสมอ ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง เรานึกถึงเธอ แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งแต่ใครคนนั้นที่ทำให้จำ ก็สุขใจ
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป
Terlalu cepat kau pergi meninggalkanku, saat diriku terlalu mencintaimu. Terlalu banyak cerita yang kau tinggalkan, saat ku dekat, saat bahagia denganmu. Andai aku bisa memutar waktu, andai aku bisa, takkan kusiakan waktu-waktu bahagia denganmu. Andai aku mampu hentikan waktu, andai aku bisa, aku akan selalu ada untukmu, bersamamu. Terlalu perih ku rasa saat kau pergi, sedih mendalam jiwaku kehilanganmu. Terlalu singkat ku rasa engkau di sini, ku hanya bisa menangis, tak sanggup lagi. Andai aku bisa memutar waktu, andai aku bisa, takkan kusiakan waktu-waktu bahagia denganmu. Andai aku mampu
อัสสลามุอะลัย กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
hentikan waktu.
ความรู้สึก ที่มี กับผอ.ยูรักผอ.มากๆเลย ขอบคุณผอ.ที่ให้โอกาสยู ได้ทำงานที่นี่ต่อ ขอบคุณผอ.ที่สอน งานทุกๆเรื่อง ขอบคุณที่ เอ็นดูแบบเสียใจที่ผอ.ย้าย แต่ว่าดีใจที่ผอ.ได้ย้ายไปทำงานที่ใกล้บ้านผอ.สุดท้ายนี้ขอให้ผอ.เจริญในหน้าที่การงาน ให้มีความสุขในที่ทำงานใหม่ มาอัพให้อยู่ด้วยนะคะผอ.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีก็เสียใจนะคะ คือวันก่อนก็ได้ยินแว่วๆแต่วันนี้ก็มาถึงแล้ว ก็ขอให้ผอ.โชคดีนะคะ พูดไม่ออกเลยน้ำตาจะไหล <laughs> ก็มาอัพด้วยนะคะผอ.เดี๋ยวสับไรกม
ครับ ต้องขอสวัสดี ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ พอดีได้ข่าวว่าผอ.จะย้ายทางทีมงานก็เลยส่งข้อความมาบอกให้อัดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็พักฟื้นอยู่ที่บ้านหลังจากติดโควิดนะครับ แต่ยังไงก็จะขอฝากทางคลิปนี้ให้กับท่านผอ.รอฮานาของเรานะครับ <coughs> คือรู้สึก รู้สึกใจหายนะครับ ที่รู้ว่าผอ.หนังสือบอกมาว่าจะย้ายแล้วก็รู้สึกทำอะไรไม่ถูกนะครับพอดีพักฟื้นอยู่ด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับไปทำงานวันไหน แต่ก็รู้สึกเสียใจนะครับ ที่ผอ.จะต้องไปอยู่ที่อื่น โดยที่จะจากพวกเราไปนะครับ เราจะขาดผอ.ดีๆไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เราผมก็จะขอเก็บเรื่องราวดีๆที่ผอ.มอบให้สิ่งดีๆที่ผอ.มอบให้ที่เราได้ทำร่วมกันนะครับ เก็บไว้ในใจนะครับ แล้วก็นำสิ่งดีๆเหล่านั้น มาใช้ในการทำงานต่อไปนะครับ แล้วก็ต้องขอกล่าวขอบคุณ สิ่งดีๆที่ผอ.มอบให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณจากใจ แล้วก็ขอมาอัพสิ่งต่างๆที่ทำให้ผอ.เสียใจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็ก่อนอื่นก็ยินดีกับผอ.นะคะ ที่ได้ย้าย ได้ย้ายทำงานใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าทำงานที่นี่ก็เดินทางไกลอะค่ะ ก็เข้าใจผอ.นะคะ แต่อีกความรู้สึกหนึ่งก็คือรู้สึกเสียดายนะคะ เสียดายที่เราจะไม่มีผอ.
นา แล้วนะคะ เพราะว่า รู้สึกผูกพันกับผอ.ค่ะ เพราะว่าการทำงานกับผอ.เนี่ย รู้สึกว่าเราเป็นกันเองอะค่ะ ผอ.จะไม่ถือตัว เลย ก็ผอ.จะไม่ถือตัวกับลูกน้องเลยอะค่ะ ผอ.จะเป็นกันเอง คือเรามีเรื่องอะไรเราก็สามารถปรึกษาผอ.ได้ ซึ่ง ทำให้เราทำงานก็สบายใจอะค่ะ คือทำงานแบบไม่เครียดไม่กดดันนะคะ ก็ ยินดีกับผอ.ค่ะ ขอให้ผอ.โชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็แสดงความยินดีกับผอ.นะคะ ที่ ได้ย้ายกลับไปทำงานใกล้บ้าน แต่ในความยินดีก็ยังแอบเสียใจและก็เสียดายนะคะ ที่ผอ.ต้องย้ายไป ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับผอ.จะเห็นได้ว่าผอ.เป็นคนเก่งคนหนึ่ง เป็นนักพัฒนานะคะ เป็นกันเองกับลูกน้อง สามารถแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ประทับใจนะคะ ประทับใจในความเป็นกันเองของผอ.นะคะ แต่ก็เชื่อว่าผอ.จะไม่ลืมครอบครัวกศน.อำเภอกะพ้อนะคะ จะบอกว่า รักและเคารพผอ.เสมอ คิดถึงนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับท่านผอ.นางสาวรอนายามานะครับผอ.กศน.อำเภอกะพ้อนะครับ ที่ได้ย้ายไปอยู่ที่อำเภอแม่ลานนะครับซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ใกล้ๆกับ บ้านท่านผอ.นะครับก็สะดวกในการทำงานน่าจะสะดวกนะครับแล้วก็ <coughs> ก็รู้สึกเสียใจนะครับเสียใจเป็นอย่างมากนะครับก็ ขาด ท่านผอ.คนที่มีความรู้ความสามารถหลายด้านนะครับ ทุกอย่างนะครับที่มอบให้กับกศน.อำเภอกะพ้อนะครับ แล้วก็ได้มาเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงกศน.อำเภออำเภอกะพ้อให้มีชีวิตชีวาและก็สวยงามนะครับ ก็ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผอ.อีกครั้งนะครับที่ได้มอบความรักให้กับ บุคลากรของกศน.อำเภอกะพ้อทุกท่านนะครับก็ จริงๆแล้วไม่อยากให้ไปนะครับแต่ก็เป็น ประโยชน์ ของท่านผอ.นะครับ ก็รู้สึกขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับความรู้สึกที่มีต่อผอ.นาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คงเป็นความรู้สึกที่ดีที่มีให้กันไม่เปลี่ยนแปลง เพิ่มเติมก็คือ นับถือผอ.ในความเป็นผู้นำมากขึ้น ผอ.เป็นผู้นำที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มีความเข้าใจแล้วก็เข้าถึงพัฒนาพวกเราได้ในทุกๆด้าน รู้สึกโชคดีที่มีผอ.ที่ ใจดีแล้วก็ห่วงใยลูกน้องมากๆอยู่เสมอ และเป็นผอ.คนแรกที่กล้านอกกล้าเล่นแล้วก็กล้าหยอกจนบางครั้งทำตัวไม่เหมาะสมทั้งคำพูดแล้วก็การกระทำกานอกก็ขออภัยโทษมาณโอกาสนี้ด้วยแล้วก็สุดท้ายขอให้ผอ.โชคโชคดีทั้งชีวิตครอบครัวและ ชีวิตในด้านการทำงานโชคดีค่ะ รักนะแต่ไม่แสดงออก
จากใจถึงผอ.รอฮานายามา พี่รู้สึกใจหายเมื่อทราบข่าวว่าผอ.ต้องเดินทางไปปฏิบัติราชการที่กศน.อำเภอแม่ลาน แต่ดีใจที่ผอ.ได้เดินทางกลับไปปฏิบัติราชการใกล้บ้าน ไม่ต้องเหนื่อยกับการเดินทางไกล สุดท้ายพี่ขอให้ผอ.มีความสุขกับที่ทำงานใหม่ และมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
รู้จักกันมาก็หลายปีตั้งแต่ผอ.เป็นครูอาสาที่กศน.สายบุรี จน ถึงตอนนี้ก็มาเป็นผู้บริหารกับลูกน้อง ก็รู้สึกว่าผอ.เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนอัธยาศัยดีมาก แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ขอบคุณที่มาเติมเต็มความสุขให้กับพวกเราที่นี่ ขอบคุณที่มาสร้างเสียงหัวเราะมาสร้างสีสัน ขอบคุณที่คอย support พวกเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าพวกเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ผอ.ก็จะคอยชี้แนะและคอยแก้ปัญหาให้กับพวกเราเสมอมา ก็อยากจะบอกผอ.ว่า เป็นห่วงและรักผอ.มาก ขอให้ผอ.โชคดีนะคะ รักนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผอ.นะคะ ที่ได้มีโอกาสย้ายกลับไปทำงานใกล้บ้านนะคะ แต่ก็รู้สึกใจหายนะคะ ต้องขอขอบคุณผอ.นะคะ ที่ได้มอบโอกาสและประสบการณ์ต่างๆในการทำงานนะคะ ทำให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นโตขึ้น แต่น่าเสียดายที่ระยะเวลามันน้อยเหลือเกินนะคะ ผอ.เป็นคนเก่ง คิดเร็ว ทำอะไรแล้วมักจะมีแผนหนึ่ง แผนสองอยู่เสมอนะคะ ทำให้เราได้เรียนรู้จากสิ่งตรงนี้มากนะคะ แต่ต่อจากนี้ไปนะคะ เราก็จะไม่มีผอ.ให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาแล้วนะคะ แต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ผอ.มีความสุขและมีความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ผอ. ยินดีด้วยนะคะ หนึ่งปี ยี่สิบหก วันที่ได้ร่วมงานกับผอ.นะคะ รู้สึกดีใจมากและขอขอบคุณผอ.นะคะ ที่ได้มอบประสบการณ์การทำงานแบบพี่แบบน้องแบบครอบครัว ช่วยกันทำงานจนประสบความสำเร็จในทุกๆงานค่ะ แม้ต้องพรากจากกันในวันนี้ สิ่งดีๆยังมีอยู่มิรู้หาย จะตามชิดติดเตือนมิเลือนคลาย พรากเพียงกายใจมันมิผันแปร ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะผอ.ก็ขอแสดงความยินดีกับผอ.ด้วยที่ได้ย้ายกลับไปอยู่ใกล้บ้าน แต่ก็เสียใจที่ต้องจากพวกเราชาวกศน.อำเภอกะพ้อไปนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งปีกว่าๆที่ได้อยู่ด้วยกันที่เคยร่วมงานกัน อยากจะบอกว่าถึงแม้จะเป็นเวลาเพียงสั้นๆ แต่มันรู้สึกมากด้วยความผูกพันค่ะผอ.เป็นได้ทุกอย่าง เป็นหัวหน้า เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นครอบครัวกศน.กะพ้อที่มีแต่ความอบอุ่น ความรัก ความสามัคคีให้แก่กันนะคะผอ.จะเป็นคนที่แบบว่าคอยแนะนำ คอยช่วยเหลือ ให้คำปรึกษา จนกระทั่งทำแทนให้ได้อะค่ะ ในบางเรื่องที่พวกเราทำไม่ได้ผอ.คิดเร็วทำเร็วยอมรับไอดอลของหนูเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจากใจสำหรับสิ่งดีๆที่มีให้กันตลอดมา และจะยังคงอยู่ในความทรงจำ จะยังคงเป็นสิ่งดีๆที่อยู่ในความทรงจำตลอดไปนะคะ รัก ไม่อยากให้ไปเลย <laughs> รักค่ะ ขอให้สลามัตตลอดไป ขอบคุณค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ยินดีกับผอ.ด้วยนะครับที่ได้ย้ายแล้ว ก็รู้สึกเสียใจที่ได้สูญเสียผู้นำที่ดีคนหนึ่งไป ก็อยากให้ผอ.มีความสุขในชีวิตการงาน ทั้งครอบครัว และก็หน้าที่การงานทุกอย่าง ก็ขอให้มีความราบรื่นในสถานที่ที่ทำงานใหม่สำหรับคนที่นี่ก็ยังคิดถึงผอ.แล้วก็ยังยังยินดีต้อนรับผอ.อยู่เสมอ เจอกันก็ยังทักทายกันได้ ก็อยากให้ผอ.ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ก็เสียใจนะครับที่ รู้สึกว่ามันเร็วเกินไปสำหรับพวกเราเพราะผมเองก็เพิ่งมาอยู่ได้แค่ปีกว่าๆก็อยากให้ผอ.จดจำความรู้สึกดีๆนี้ไว้ พวกเราทุกคนรักผอ.ครับ
ยินดีด้วยนะครับที่จะได้ย้ายไปอยู่ที่ที่ใกล้บ้านนะครับ ก็ เสียดายแต่ก็ยินดีด้วยนะครับ ยังไงก็เจอกันก็ทักทายกันบ้างนะครับ ความรู้สึกดีๆก็ยังมีให้กันเหมือนเดิมนะครับ ถึงจะไม่ได้อยู่อำเภอเดียวกัน ก็ยัง รักและคิดถึงเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับสำหรับความรู้สึกที่มีให้กับผอ.รอฮานานะครับ จากที่ได้ร่วมงานกันมานะครับ สามปีนะครับก็ จะเห็นได้ว่าผอ.เป็นผู้บังคับบัญชาที่ ที่ที่ดีมากนะครับ จะเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะครับไม่หลงไหลในยศในตำแหน่งนะครับแล้วก็ สามารถ สอนงานให้กับ ลูกน้องนะครับทำให้ดูนะครับทำตัวอย่างให้ดู นะครับหลายๆเรื่องก็ ประทับใจนะครับ ก็ ในโอกาสที่ผอ.ย้าย ไปอยู่ ที่ใหม่นะครับก็ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมมา แวะเวียนเยี่ยมเยียนพวกเราที่นี่ด้วยนะครับก็สุดท้ายมีสิ่งใดที่ ผิดพลาดขอ มาอัพด้วยนะครับก็แค่นี้ครับขอบคุณครับ
สำหรับความรู้สึกที่มุนามีกับผอ.นะคะ ยอมรับค่ะสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะผอ.ได้คลุกคลีกับน้องๆนะคะทำให้ได้เห็นบรรยากาศของการที่ผู้บริหารนะคะไม่ได้ทิ้งลูกน้องไว้เพียงลำพังในการทำกิจกรรมต่างๆ หรือกิจกรรมใดๆนะคะ ตั้งแต่โครงการหรือ เอส เอ อาร์ หรือโครงการใหญ่ๆนะคะผอ.ก็จะเป็นคนที่ลุยเอง แล้วก็น้องๆเดินตามเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าไปอยู่ที่ไหนก็จะคงหายากในบรรยากาศแบบนี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้ก็จะเป็นความทรงจำให้กับมุนาและก็น้องๆตลอดไป แล้วก็คิดว่าผอ.ไปอยู่ที่กศน.แม่ลานครอบครัวใหม่แล้ว ก็คิดว่าผอ.เองก็ยังคง ดีๆกันน้องๆ และก็ปฏิบัติตัวเป็นเช่นนี้ตลอดไป นั่นเป็นความชื่นชมที่อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะนำแบบอย่างของผอ.มาปฏิบัติให้กับตัวเองนะคะ เชื่อค่ะว่าผอ.ถ้าไปอยู่ที่ไหนไหนใครๆก็รัก และก็ขอชื่นชมผอ.ขอให้ผอ.ได้ก้าวหน้าในอาชีพในข้างหน้าต่อๆไปนะคะ แล้วก็น้องๆจะรอความสำเร็จของผอ.อีกครั้งค่ะ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make.
อย่าไปนะ
รักที่สุด
รักนะครับ
รักมากมาย คิดถึงนะ
ผอ.น่ารักฝุดฝุด
สุดยอดครับ
คิดถึงค่ะ
บอสสุดตาส
Selamat.
ไอดอลค่ะ
ห่วงใยค่ะ
โชคดีนะ
เดี๋ยวตามไป
คิดถึงครับ
รักมากมาย